สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่สวัสดี <laughs> And say hi to all my friends from around the world พี่น้องค่ะเช้านี้ค่ะได้เมนูแบบของโปรดมันก็คือนี่เลยจ้า เอาให้เบิ่งใกล้ๆอ่ะพี่น้องอ่ะนี่ปลาส้มส้มปลาคุณแม่ทอดแล้วก็ตำแจ่วบักพริกบักพริกเขียวพี่น้องจ้าบักพริกเขียวบ้านเฮานี่แหละแซ่บๆยั่วๆพี่น้อง แล้วก็หน่อไม้ต้ม บักเขียลวก แล้วก็ผักลวกค่ะ มีแบบมอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแคน้ำหอม <laughs> Sour fish and um, green chili uh, sauce and uh, uh, boiled vegetable. Let's eat together. มากินน้ำกันพี่น้อง โอ้ย อากาศดีๆค่ะยามมื้อเช้าอ่าจะลดจะลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเราจะกินแค่นี้นะ จะกินแค่นี้พอนะ ข้าวจะไม่เอาเยอะนะ I'm on diet. I eat this only this. <laughs> ซ้ำนี่ก็หลายแห้งแล้วเพิ่นว่า โอ้โอ้โห ความจริงแล้วคือมันร้อนค่ะ ก็เลยจกออกมาจำแจวก่อนนะ อืมปลาส้มระวังแต่อันนี้ล่ะระวังแต่กลางอืมอืมเราแค่ลวก Everything organic. อืมอืมทำไมอืมอืมกินอะไรอ่ะ
โอวัลตินค่ะ
คุณแม่กินของจริง
ถามว่าคืออากาศดี
มันจะจงพยายามกระแต อืม This one they have many boy, so be careful. อืมน่าสด ตื่นขึ้นมาก็ใส่เลยแม่ เราต้องไปทำงานแต่เช้า
ปลามันก้างหลายๆเด้ปลาส้ม
นี่แหละ ต้องระวังก้างค่ะ ทำผู้เฒ่าตาบ่ดีเนี่ย ว่าให้ลูกหลานมึงแห่ อืม มองแห้ง หน่อย อืม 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 เพิ่นบ่ให้เว้าความฝันในภาคเขาเอาให้เว้าสู่ฟังอยู่ <laughs> อือ ว่ามันมันเปิดไหม เจ้าว่าเขาเป็น เจ้าว่าข้อยเป็นหยังกับไมค์หลายบ่ อืม อืม
เหลือสองตัวตัวลูกหน่อยเจ๊
ปัง
ลูกอีนี่เหลือสองตัว เรื่องนี้ โอแมว เออก็ขึ้นไปสูงคักเนาะ
แซ่บพี่น้อง อืม ห้องมันดีมากอะ เนี่ย
ลงมาลงมา นั่นน่ะมามาเขาบ่ให้ไปน้ำแล้วมา
ผักนี้ลวกกินกับตำแจ่วก็แซ่บพี่น้อง
ไปเด้อ
อืม
คือบ่ฟัง ฮะ มาค่ะมันติ ที่แม่นวะ งูเหลือม
อืม อิหยัง ฮะ มานบ่
หูไปขาวตัวนี้
ได้กบตัวหนึ่ง เขายังจงสิไล่หากินมันหมานได้พี่น้อง
พุ่นน่ะเกิดเจ้าของบ่ใส่ได้เพิ่นน่ะ เออใส่ของเฮาเสย
อืม อืม
เอามา
อืม
อันเขาเอิ้นอีหยังเฮือที่เป็นกระทู้เออเขาเฮ็ด
พอแล้วพี่น้องค่ะ
ปากเด้งนั่นแหม
อิ่มละ <laughs>
เออเออนั่นน่ะ
เอาหมด
แล้วมัน
ลดน้ำหนักตีมือเจ้าของไว้
มันจะ
ตีมือเจ้าของไว้อย่ากินหลาย
เป็น
ขอบคุณหลายๆค่ะที่แวะเข้ามาเบิ่งแย่งกันเด้อ Thank you all my friend I go now love you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เงียบสิ ห้างเบิดแล้วว่าของเรา